ตาราง9ช่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ตาราง9ช่องนะครับของ น้องป.2 นะครับ เนื่องจากว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเรียนไปสี่ท่านะครับ วันนี้ก็เพิ่มไปอีก ท่าเดียวนะครับ ก็เป็นตัว x เพิ่มเป็นตัว x เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ จะให้น้องนะฮะเล่นเกม XO นะครับ ตรงที่ตาราง9ช่องนะครับ ไหนมาดูทักษะในการฝึกนะครับ ชุดต่อไปครับเปลี่ยนเลยครับชุดต่อไป บางคนก็ ถ้าคล่องแล้วก็มาไปอย่างเร็วนะครับ บางคนก็ยังสับสนอยู่นะฮะ ขายาวก็ได้เปรียบนะฮะขาสั้นก็เสียเปรียบนิดนึงนะครับ ไปชุดต่อไปครับชุดต่อไป ตาราง9ช่องนะฮะ ง่ายง่ายนะครับไม่ยากนะครับ เด็กป.2 เล่นได้นะครับป.1 ก็น่าจะได้นะ พอดียังไม่ได้สอนป.1 นะฮะ เริ่มจากป.2 ป.3 ขึ้นไปจนถึงป.6 นะฮะก็นี่ป.2 ได้ป.1 ก็ต้องได้นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวนะฮะพอเสร็จจากตรงนี้ครับ เดี๋ยวก็จะเล่นเกมนะฮะ XO นะฮะเดี๋ยว ค่อยมาดูกันนะครับผม